สวัสดีครับ PARAT PHA PAI วันนี้เราจะพาไปเที่ยวอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่เขาใหญ่ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ องค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสถานที่แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งในจังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งเราเดินทางไปบนถนนธนรัตน์ หากเรามุ่งหน้าไปทางถนนมิตรภาพ เราจะเห็นทางซ้ายมือจะเป็นฟาร์มโชคชัยสามนะครับ ให้เราเลี้ยวขวานะครับ เพื่อไปถนนโยธาธิการ สองศูนย์สี่เก้า นะครับ แล้วก็มุ่งหน้าไปเรื่อยๆเลยนะครับ ผ่านวัดสิมาลัยทรงธรรมอยู่ทางซ้ายมือ แล้วติดกับที่บริเวณวัดนะครับ จะเป็นรูปปั้นเหมือนของหลวงพ่อคูณนะครับ องค์ใหญ่เช่นกันนะครับ จุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับ
这次我真的睡着了。
ที่น่าแวะกราบขอพรจากหลวงพ่อนะครับ เสร็จแล้วเราก็มุ่งหน้าตรงต่อไปบนถนนหลวงโยธาธิการ สองศูนย์สี่เก้า ต่อไปนะครับ ขับไปสักระยะนะครับ ก็จะเห็นองค์หลวงพ่อทวดอยู่เบื้องหน้าทางขวามือ อลังการงานสร้างมากเลยนะครับ องค์สีเหลืองทองอร่ามเป็นตะงานอยู่ทางด้านหน้า เมื่อเราขับไปอีกสักระยะก็จะเห็นลานจอดรถอยู่ทางขวามือ นั่นหมายความว่าเราถึงหลวงพ่อทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกแล้วนะครับ ดังนั้นเราก็เลี้ยวขวาเพื่อหาที่จอดรถเพื่อจะเข้าไปกราบสักการะองค์หลวงพ่อทวดกันเลยนะครับผมครับ สวัสดีครับ เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ หลวงพ่อทวดเขาใหญ่ องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับซึ่งองค์หลวงพ่อทวดนั้นตั้งอยู่ภายในพุทธอุทยานอาณาจักรหลวงปู่ทวดนะครับ ตำบลหมูสี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ซึ่งบริเวณจุดที่ตั้งของหลวงพ่อทวดนั้นนะครับ ก็อยู่กลางขุนเขาเขียวขจีนะครับ อยู่กลางธรรมชาติอันงดงามนะครับ จึงทำให้ที่นี่กลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ที่เป็นพลังศรัทธาให้นักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศหลั่งไหลมาสักการะบูชา แวะเวียนมาเที่ยวเขาใหญ่มากขึ้น ซึ่งบริเวณโดยรอบ มีการจัดสวนตกแต่งภายในอย่างสวยงามนะครับ มีดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ บริเวณโดยรอบนะครับ ก็มี ร้านค้า ไว้คอยบริการนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้ง สองฝั่งนะครับ ขาเข้าขาออก นะครับ บริเวณทางเข้านะครับที่เราเดินเข้าไปนะครับ ก็จะพบกับ ช้างเผือกคู่บารมีหลวงพ่อทวดนะครับ ตั้งอยู่ทั้งสองฝั่งนะครับ เพื่อให้ประชาชนผู้ที่มาสักการะ ได้ลอดท้องช้างนะครับ เพื่อ อา หมดเคราะห์หมดโศก แล้วก็มีโชคมีลาภนะครับ ซึ่งบริเวณชั้นล่างนะครับ ยังมีดอกไม้ธูปเทียน ทอง แผ่นทอง เพื่อนำมา ให้ประชาชนได้บูชา องค์หลวงพ่อทวดนะครับ ซึ่งโดยรอบนะครับก็ยังมีพระพรหมประทานพรนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ และบริเวณภายในก็ยังมีอีก หลายจุดนะครับที่เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มากราบสักการะ นะครับ หากเราเดินเข้าไปในสวนอีกโซน ก็จะมีรูปปั้นหลวงพ่อทวดนาคปรก ไว้ให้สักการะอีกหนึ่งจุดนะครับ และยังมีพระนารายณ์ทรงครุฑประทับราหู รวมทั้งยังมีพระพิฆเนศ ยาวัยอีกหนึ่งจุดนะครับ ซึ่งมีหลายจุดมากเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้น หากประชาชนหรือนักท่องเที่ยวนะครับที่มา เขาใหญ่หรือใกล้ถนนธนรัตน์นะครับ ก็สามารถแวะเข้ามาได้นะครับ ไม่ไกลมากนะครับจาก ถนนธนรัตน์นะครับ วิ่งเข้ามาถนนโยธาธิการ สองศูนย์สี่เก้า นะครับ ก็จะพบกับหลวงพ่อทวดเขาใหญ่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลัดพาไปด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ ขอบคุณมากครับผม